Hello guys, welcome back to Zisel Beauty วันนี้นะคะเราจะมา review 2สิ่งนี้กันคือเห็นได้เลยว่าแบบเพิ่งแกะกล่องใหม่มากนะคะ ก็คือเป็นไอเทมจาก Etude House นะคะ คืออันนี้สั่งมาเองนะคะ ก็สั่งมาออนไลน์ตอนมันมีโปรลดนิดนึงอ่ะไม่ได้ลดเยอะมากนะคะ คือ 2 ตัวที่เราจะมาลองวันนี้นะคะ คือตัว Sebum Soul Primer นะคะ คือตัวเนี้ยเหมือนเคยได้ยินว่าอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นไซส์เล็กสำหรับ T-zone อะดีนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบไซส์ที่แบบ น่าจะคนละตัว อันนี้มันไม่ใช่ T-zone นะคะ อันนี้ก็คือทาได้ทั้งหน้านะคะ Pore Primer นะคะ ก็คือเหมือนน่าจะช่วยคุมมันช่วยแบบพรางรูขุมขนอะไรเงี้ย แล้วก็รองพื้นตัวนี้คือจะบอกก่อนเลยว่า คิดว่าตัวเองเคยลองตัวนี้แล้ว แต่ว่ายังไม่เคยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Double Lasting Foundation คือทรายจะลองอีกรุ่นหนึ่งอะที่มันเป็นเหมือนเป็น Velvet หรือเป็นรุ่น Gold สักอย่างอะไม่ใช่ฝาดำนะคะ คือไม่ได้ลองรุ่น matte วันนี้ก็เลยซื้อรุ่น matte มาลองนะคะ ซึ่งสีที่ ทรายใช้ก็คือสีแทนนะคะ เอ๊ะเข้มไปเปล่านะไม่แน่ใจคือเหมือนแบบ ก่อนหน้านี้เคยไป test ที่ร้านนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเบอร์ที่เข้มของเขามันก็ยังค่อนข้างแบบ มี pigment สีขาวเยอะคือค่อนข้างสว่างอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ คือตอนนี้ลง มอยเจอไรเซอร์กันแดดอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะรีบนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกแล้ว ก็คือเขาก็จะมาเป็นรูปแบบหัวปั๊มอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้งานสะดวก เขาก็จะเป็นก็หน้าตาคล้ายๆ primer ทั่วไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงช่วง T-zone นะคะ คือทรายลงแบบบางๆนะคะ เพราะว่า คือ primer มันไม่ต้องลงหนาอยู่แล้วนะ โอเค เราก็จะมาลง ช่วงหน้าแก้มนะคะ คือทรายรู้สึกว่า primer ถ้าลงเดี่ยวๆ มันจะแบบไม่ได้เห็นอะไรต่างมาก แต่มันจะเห็นเวลาแบบลงรองพื้นอะไรอย่างงี้เนาะ เขาเนื้อเขามีความเป็นแบบลื่นๆ คล้ายๆซิลิโคนอยู่นะ เขาต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มีรอยสิวที่มันแบบกำลังแห้งนะคะ พวกนี้มันรองพื้นอาจจะไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ แล้วก็คือเมนนี้แปะสิวไว้เพราะว่ามันอักเสบนะคะ พวกเนี้ยก็คือเวลามันอักเสบเนี้ย รองพื้นมันจะไม่ค่อยเกาะเนาะ โอเค เดี๋ยวสีที่ทรายใช้ก็คือสีแทนนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นไหมว่านี่คือสีแทนนะ มันก็ยังแบบไม่ได้ดูแทนขนาดนั้นมันดูเป็นขาวเหลืองแบบโทนกลางๆเนาะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลงให้ดูก่อนครึ่งหน้าจริงไปซื้อไอ้ตัวไม้พายของเกาหลีที่มันแบบลงพื้นมาแล้วนะ แต่ว่าเอาไว้ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอก็เลยยังแบบไม่ได้มารีวิวนะคะ ทรายก็จะแบบปัดๆไปอย่างนี้ก็แล้วกัน คือ รู้สึกว่าใช้วิธีนี้มาสักพักแล้วแหละตั้งแต่ก่อน แบบไม้พายจะดัง ปัดและแต้มให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็ใช้แปรงเบน วันนี้เราจะใช้แปรงอันนี้แปรงรองพื้นของสีจันนะคะ ว่าเขาค่อนข้างไปโทนแบบ นี่คือสีแทนนะบอกก่อน ทางขาวเหลืองนะคะ undertone ค่อนข้างไปทางเหลือง แต่ว่าแบบ ไม่ได้เหลืองมาก แต่ว่ามันไม่ใช่ neutral นี่คือสีแทนอะทุกคนมันคือมันไม่ได้เข้มแบบถ้าแทนในความรู้สึกเราเราก็จะนึกถึงอะไรที่มันแบบสีน้ำผึ้งแบบผิวเข้มกว่านี้เนาะแต่ว่านี่ก็คือแทนของ Etude House ก็จะแบบประมาณนี้ เทียบให้ดูนะคะ จะเห็นว่า รอยดำก็ปิดได้ระดับหนึ่งนะ แต่ว่ารอยแดงค่อนข้างซ่อนได้โอเคนะคะ ก็จะเห็นว่าข้างเนี้ยมันก็จะมีความแบบสีผิวแบบมีความแดง มีความไม่สม่ำเสมอ แต่ข้างนี้ก็ดูแบบ smooth โดยรวมก็ดู แต่ว่ามันไม่ได้อาจจะไม่ได้หนามากนะ แล้วก็รู้สึกว่า finish ที่ได้ก็ค่อนข้างไปทาง matte นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงทางหน้ากัน รีบจริงนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ลงบนหลังมือก็จะเห็นว่ามันยังขาวกว่าแขนเราอยู่ คือค่ะ รู้สึกหนูนะว่าสีนี้มันแอบขาวนิดนึง แต่มันก็แบบไม่ได้ขาวขนาดนั้นอะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นสีแทนไหม ก็คือจะบอกว่าไม่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ฟองน้ำกดกดนิดนึงนะคะ ก็แบบตบให้มัน อยู่ติดทนมากขึ้น ก็เห็นว่ารอยดำก็มันก็พอปกปิดได้นะ แต่มันอาจจะแบบไม่ได้กริบมากนะคะ ลงรอบที่2เฉพาะตรงที่มีรอยสิวให้ดูนะคะ แป้งตกๆๆนะ ก็ถ้า นี้ของ Linley by Red นะคะ จะเห็นว่า finish เขาค่อนข้างไปทาง matte เลย เดี๋ยวเรามาลงแป้งกันดีกว่า วันนี้จะใช้เป็นแป้งตัวนี้ของ e g r i p นะคะ ตัว Gold Comp Powder Pad คือตัวนี้ค่อนข้างพูดถึงบ่อยอยู่นะในคลิป เพราะว่าคือชอบ finish ของเขานะคะ จะให้แบบ finish ที่เป็นธรรมชาติแล้วแบบช่วยให้ผิวแบบดูเบลอร์มันดูแบบดูนวลเล่นกับแสงได้ดี คือมันจะแบบไม่ได้ matte แบบด้านเลยซะทีเดียวนะคะ เห็นป่ะมันจะแบบไม่ได้ matte มาก แล้วมันก็จะมีความแบบเล่นกับแสงกระจายแสงได้ดีอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องคุมมันก็อาจจะแบบไม่ได้คุมมันเท่ากับแบบตลับดำนะคะ รุ่น matte ตัว cover คือจะคุมมันดีกว่า ก็เดี๋ยวตอนนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าที่เหลือแล้วเดี๋ยวกลับมา ก็ตอนนี้นะคะประมาณ4 ทุ่มแล้ว ก็จะบอกว่าประมาณเราแต่งหน้าไปประมาณ7 ชั่วโมงเลยป่ะ เพราะมันประมาณบ่าย 3บ่าย 4อ่ะ ก็6 ชั่วโมงเนาะ ไม่ได้ถ่ายอะ ให้ดูสภาพ ก็คือวันนี้นะคะ ไปห้างนะคะสายไปดูหนังมา2เรื่องก็มีถอดหน้ากากออกบ้างนะคะ ตอนแบบกินน้ำกินไอติมอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนมากก็จะใส่หน้ากากอยู่นะคะสำหรับ6 ชั่วโมง ถือว่าโอเคมากเลยนะ มันดูแบบ แค่ดูแบบฉ่ำๆวาวๆอะแต่ก็ดูว่าแบบ T-zone มันๆใช่ไหมคะ ก็หน้ากากอาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรมากนะคะ เพราะว่า <laughs> เราใส่สีดำ แต่ก็จะเห็นว่าตรงจมูกก็มีหลุดมานิดหน่อยนะคะ ตรงอื่นก็ ไม่ค่อยมีหลุดมานะคะ แต่อาจจะเพราะมันสีดำก็เลยมองไม่เห็น แต่รู้สึกตอนนี้ชอบ finish มากเลยอะสำหรับ 6 ชั่วโมงแล้วแบบไม่ได้touch up แล้วออกไปข้างนอกมานะคะ คือแบบ มันดูดีมากเลยอะเดี๋ยวนะ ขอดูกระจกก่อน ก็โดยรวมนะคะรองพื้นยังอยู่ดี อยู่มีหลุดตรงคางบ้างนะคะ ก็มีเลือนไป แล้วก็นอกจากตรงนั้นก็ตรงข้างจมูกก็แบบ มีเป็นคราบนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่า มันแบบถ้าแบบไม่ได้ดูไกลๆมันก็ดูไม่ออกอะมันแบบแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็โดยรวม ก็ T-zone นะคะ จะมันตรงจมูก ก็เลยรู้สึกว่า primer ก็อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะคะ คือต้องบอกว่ามัน 6 ชั่วโมงแล้วเราแบบ ไม่ได้แบบ ซับหน้าไม่ได้เติมแป้งระหว่างวัน อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะลอง test primer อีกทีหนึ่ง แต่ว่ารองพื้นเขาก็ค่อนข้าง matte นะคะ จะเห็นว่าตรงแก้มกับหน้าผากคือ ยังอยู่ดี อยู่ดี อยู่ดี คือแบบ ส่วนตัวค่อนข้างประทับใจ คือต้องบอกก่อนว่า ก่อนหน้านี้ทรายเคยลองรุ่นที่มันเป็นฝาเหมือนแบบฝาเป็นสี rose gold หรืออะไรที่มันไม่ใช่ น่าจะเป็นรุ่นที่เป็นแบบเหมือนเป็น gold หรือว่าเป็น velvet ไม่แน่ใจแต่ finish มันจะฉ่ำกว่านี้รุ่นนั้นอะคือขนาดแบบไม่ได้ finish matte ก็ชอบนะคะ เลยรู้สึกว่าพวกเนี้ยคือเป็นรองพื้นที่โอเค ให้การปกปิดปานกลางตัวสีดำก็จะมีความ matte กว่า แล้วก็คุมมันได้ดีกว่า แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นรองพื้นที่มันสามารถหยิบมาใช้ได้ทุกวันนะเอาจริงๆก็คือมันแบบไม่ได้หนามากนะคะ ก็ยังดูแบบมีความเป็นงานผิวอยู่ แต่ก็สำหรับคนหน้ามันอาจจะแนะนำเป็นฝาดำมากกว่า เรื่องปกปิดก็กลางๆนะคะ ใครมีรอยสิวอาจจะใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ ส่วนตัวค่อนข้างชอบตัวนี้เลยอะ ให้ดูดิ ก็ตอนนี้นะคะก็คือ จะไปล้างหน้าแล้วนะคะ ก็ใครอยากให้รีวิวอะไรก็บอกกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย